กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับพ่อพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะ นะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกอำเภอนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะหลังจากที่วิวอุดรพาเพลินนะครับบ่ได้ลงคลิปมากกะหลายมื้อหลายวันเกือบจะพออาทิตย์เนาะพี่น้องนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะตัดผมใหม่พี่น้องนะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มาถือโอกาสดีๆสามทุ่มจะเข้าสี่ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะนะครับ มา พบปะพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ที่หน้าบ้านหน้าเรือนนะครับเรือนสุขพอเพียงนะครับ นะครับเรือนสุขพอเพียงนะครับเนาะของอุยอุดรพาเพลินนะครับเนาะพี่น้องนะครับ เมื่อนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับ ทางสื่อโซเชียลนะครับเนาะทาง Facebook TikTok นะครับทาง YouTube ทางวิทยุทีวีโทรทัศน์นะครับเนาะเขายังดังอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องนะครับ ขออนุญาตนะครับเจ้าของคลิปนะครับทาง TikTok Facebook นะครับทางไลน์นะครับเนาะทางทีวีโทรทัศน์วิทยุนะครับ ทางโทรศัพท์นะครับทุกช่องทางที่ได้เข้าไปรับชมนะครับเนาะนะครับ ทางเพจเนี่ยนะครับเนาะนะครับ โอ้ยหลังเพื่อนก็สิเว้าแบบ พังเพยนะครับอาจจะบ่เว้าแจ้งชัดซ้ำใดนะครับให้พี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับนะครับที่ ตามที่พี่น้องได้รับชมนะครับคือกันกับอุยหลังพาเพื่อนเนาะนะครับ ก็เหตุการณ์นี้นะครับคันบ่เป็นเหตุการณ์นะครับ หมู่พวกนำกันฆาตกรรมนะครับ ก็เป็นการกลั่นแกล้งกันอยู่ในเรือนะครับเนาะอาจจะมีโต้เถียงกันนะครับตบตีกันนะครับเนาะนะครับ หรือนะครับ อาจจะ ต่างฝ่ายต่างบ่ยอมกันอาจจะแกล้งกันแกล้งเพื่อนหรือว่า เรื่องนี้ที่มีงานง่ำนะครับคือจังทีวีได้รับชมเนาะนะครับอาจจะมีนายใหญ่ห้องหลังนะครับ รอถ่ายโรงแรมนะครับรับงานแล้ว อาจจะ คนที่ได้เสียชีวิตลงไปนะครับคือ คุณแตงโมนิดานะครับเนาะเพิ่นอาจจะบ่ตกลงนะครับอาจจะผิดใจกันเถียงกันเพราะว่าคุณแตงโมนิดาก็มีคนรักแล้วนะครับเนาะนะครับ กับ คุณเบิร์ดนะครับคนผมยาวๆเนาะที่พี่น้องได้รับชมทาง TikTok นะครับ Facebook นะครับเนาะนะครับอุยก็เว้าตามความจริงพังเพยนะครับ นะครับโดยที่นะครับ ลงเรือไปนะครับเนาะกะ โดยประมาทโพดนะครับเนาะนะครับ กับบ่ได้ สวมนะครับเสื้อนะครับชูชีพนะครับเนาะเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับกะบ่แม่นตื้นๆพี่น้องนะครับ ถือมองเลิกก็เลิกอีดีนะครับเนาะนะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเมตรนะครับถือมองตื้นก็สาม สี่ ห้า หกเมตรเจ็ดเมตรประมาณนะครับเนาะนะครับ ก็ ที่ได้เมืองนะครับเพิ่นกะ คิดว่า หมู่ดาราเนาะครับเนาะ หมู่ดารารวมรวมไปถึงดารานะครับคุณแตงโมนิดานะครับที่ได้ลงเรือไปในเมื่อนั้นนะครับลงเรือด้วยนะครับ ประมาทกับน้ำกับในผลนะครับเนาะโดยบ่มีเสื้อชูชีพนะครับเนาะ ดังนั้นนะครับเนาะนะครับแม่นพี่น้องนะครับ สิเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับเนาะ คือจังอุยอุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับ ก็ ให้พี่น้องนะครับ ระมัดระวังนะครับเนาะนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับสิเป็นทางถนนก็ดีทางน้ำทางในนะครับ ทางเครื่องบินก็ดีนะครับ เมาไม่ขับนะครับเนาะไปไสก็ต้อง safety นะครับ สวมเข็มขัดนิรภัยนะครับเนาะนะครับขับรถขับลาจักรยานหยอกจักรยานยนต์หรือสิเป็นจักรยานเฮาเทียบนำถนนก็ดีนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุนะครับที่จะเกิดกับกระแทกอยู่หัวเนาะนะครับหัวนอกพื้นนะครับเนาะนะครับ เมาไม่ขับนะครับเนาะทุกอย่างนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาโดยที่เราประมาทนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กะนะครับ กะบอกแบบพังเพยเนาะนะครับอุยอุดรพระเพื่อนก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับคุณแม่นะครับคุณแตงโมนะครับหรือครอบครัวของคุณแตงโมนะครับเนาะนะครับ คุณแตงโมเนี่ยก็เป็นคนที่ได้เสียชีวิตลงไปนะครับเนาะก็ซูเปอร์สตาร์ในเมืองไทยนะครับ ดารานะครับ เพิ่นแสดงมานะครับก็บ่แม่นน้อยๆช่องนะครับเนาะให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับทางทีวีนะครับเนาะนะครับ ทางทีวีเนี่ยหลายๆช่องทางนะครับ ร้องเพลง กับเพราะนะครับเนาะนะครับคุณแตงโมนะครับรวมไปถึงนะครับ แสดงหนังกับสมบทบาทนะครับเนาะนะครับ หลายหลากหลายอารมณ์หลากหลายลีลานะครับเนาะอาจจะแสดงเป็นตัวโกงแน่ในเรื่องนั้นอาจจะเป็นนางเอกแน่ในเรื่องนี้ประมาณนะครับเนาะนะครับ อาจจะมีรายการตลกแน่นะครับเราก็ผ่านมาหลายปีนะครับเนาะนะครับแต่เขาวงการมานะครับเนาะสำหรับคุณนะครับแตงโมนิดานะครับดารา สาวนะครับซูเปอร์สตาร์นะครับ ในเมืองไทยนะครับเนาะ ก็เพิ่นก็เคยมาทำความดีนะครับเนาะนะครับ มาทำความดีนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับอาจจะเคยเข้ามานะครับแสดงหนังแสดงละครนะครับ ทางนะครับ ศูนย์คนพิการนะครับ ตาบอดหรือหูหนวกนะครับทางจังหวัดอุดรธานีเนาะนะครับอุดรพาเพลินกะ ปรับปลื้มนะครับที่มันได้เฮ็ดดีมากนะครับเนาะกับคนทางจังหวัดอุดรธานีของเฮานะครับ อุดรพาเพลินกะ คิดซะว่านะครับเพิ่น กระสำนางฟ้าคนหนึ่งของประชาชนนะครับชาวไทยเฮาเนาะได้ทำความดีนะครับเนาะ หรือแสดงละคร ให้พี่น้องได้รับชมทางทีวีแน่นะครับร้องเพลงพี่น้องฟังแน่เนาะนะครับสำหรับคุณแตงโมนิดานะครับ ดาราสาวนะครับซุปเปอร์สตาร์ในเมืองไทยนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับ กะที่ได้รับชมมานะครับกะบ่แม่นว่าแต่ชีวิตดาราเนาะนะครับเนาะนะครับ ถึงพี่น้องนะครับ รวมโลกเฮานะครับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะ พี่น้องนะครับ สิ เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับหรือนะครับทางท้องถนนทางน้ำทางเรือนะครับ ทางเครื่องบอกเครื่องบินนะครับเนาะนะครับ หรือเจ็บป่วยตายนะครับเนาะนะครับ หรือต่างๆนานานะครับที่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุนี่เกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาโดยที่เราประมาทนะครับเนาะเสี้ยววินาทีหนึ่งก็เกิดได้วินาทีหนึ่งก็เกิดได้ในชั่วโมงนั้นก็เกิดได้ในนาทีนั้นก็เกิดได้นะครับโดยที่เราประมาทนะครับ ดังนั้นเราก็บ่ต้องนะครับ ประมาทนะครับเนาะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับบ่ว่าแต่ ที่ได้พูดคุยกับพี่น้องรวมไปถึงตัวนะครับของอุยอุดรพาเพลินพร้อมเนาะนะครับที่ได้เข้ารับ รับนะครับ ชมนะครับ อุบัติเหตุเกิดน้ำทองถนนนะครับโดยที่ประมาททางนั้นนะครับเนาะทางช่องทีวีเนี่ยนะครับเนาะ ที่จะเกิดผ่านๆมานะครับเนาะที่อุยได้เข้าไปรับชมนะครับ ขออุยอุดรพาเพลินก็ขอให้พี่น้องนะครับเนาะนะครับ ก็บ่ต้องประมาทนะครับเนาะนะครับกับท้องถนนนะครับ ทางน้ำทางเรือนะครับหรือทางเครื่องบอกเครื่องบินนะครับ หรือจะเป็นมอสอบมอไซค์นะครับเนาะนะครับเมาไม่ขับนะครับเนาะนะครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ ผู้ล้มหายตายจากไปนะครับล้วนแต่อุบัติเหตุนะครับกับเจ็บป่วยตายนะครับเนาะบ่ว่าวัยกลางคนวัยชรานะครับ วัยรุ่นนะครับเด็กหรือว่าเด็กหน่อยนะครับวัยร่ำวัยเรียนนะครับเนาะ วัยกลางคนแน่นะครับก็ ล้มหายตายจากมานะครับ โอ้ยอุดรพาเพลินกะ แต่ บอกยังไงเนาะแต่อุยอุดรพาเพลินเกิดมาเป็นคนนะครับเนาะนะครับอาจจะคิดบ่ได้คิดบ่ออกนะครับมาถึงปัจจุบันนี้แล้วนะครับเนาะ อุยอุดรพาเพลินกะ อายุก็เข้าสามสิบเจ็ดปีสามสิบแปดจังหน่อยสามสิบเก้าจะเข้าสี่สิบนะครับเนาะนะครับ กะ อุยอุดรพาเพลินนะครับทุกเรื่องทุกเล่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่นะครับพี่น้องได้สูญเสียนะคนคนที่รักไปนะครับ เกิดทางอุบัติเหตุหรือจะ เจ็บป่วยลมหายใจจากไปนะครับหรือจะ ป่วยตายนะครับหรือ ทางนะครับโควิดนะครับเนาะผ่านมานะครับ ตะเกาตะหลังหรือช่วงกลางๆนะครับที่พี่น้องได้เสียคนฮักไปหรือ ปัจจุบันนี้นะครับเนาะนะครับรวมไปถึง ชีวิตของคนแน่นะครับ ชีวิตของพระแน่นะครับชีวิตของดาราแน่นะครับเนาะนะครับ นะครับหรือนะครับ ชีวิตของนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะ ในเมืองไทยเฮานะครับ ก็ เสียชีวิตคือกันนะครับเนาะนะครับ ก็บ่แม่นแต่ประชาชนธรรมดาดารานะครับเนาะหลายๆท่านนะครับอาจจะเสียชีวิตนะครับเนาะนะครับมา บ่แม่นน้อยๆคนนะครับเนาะนะครับ กับ พ่อหลวงนะครับเนาะรัชกาลที่เก้าเพิ่นก็ได้ เสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ เพิ่นก็ อยู่ในใจนะครับ ประชาชนนะครับปวงชนชาวไทยเฮาเนาะนะครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิบ่ลืมนะครับ ที่เพิ่นได้ลงในปฏิทินเนาะนะครับเก้าคำที่พ่อสอนนะครับเนาะนะครับคือ ความนะครับพอดีพองามนะครับ หรือพอรู้ตนดีนะครับหรือ พอเพียงนะครับ ประหยัดมัธยัสถ์ความอดทนความขยันขันแข็งนะครับ หรือนะครับ หลายๆคำเพิ่นสอนมาเนาะนะครับให้รู้จักนะครับ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวมี ที่ตนมีนะครับหรือนะครับ รู้จักความพอเพียงนะครับความพอประมาณนะครับเนาะนะครับ อุ้ยอุดรพาเพลินก็ ถือว่าคนหนึ่งนะครับเนาะที่รักษานะครับคำที่เพิ่นสอนไว้นะครับก็เลยได้นะครับ แต่งนะครับซื้อบ้านซื้อเรือนนะครับว่าเรือนสุขพอเพียงนะครับให้พี่น้องสัญจรไปมาได้อ่านเมืองนะครับเนาะนะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับชีวิตเฮาจังสิมีความสุขนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ได้เว้าหลายเรื่องหลายเล่านะครับเนาะนะครับ ก็ได้เว้าเรื่องดาราสาวนะครับผู้เพิ่นเสียชีวิตไปนะครับเนาะแต่เพิ่นก็ นับถือนะครับศาสนาคริสต์นะครับเนาะศาสนาพระเจ้านะครับเนาะพระเยซูนะครับเนาะนะครับ ก็ อุยอุดรพาเพลินนะครับก็ขอภาวนานะครับเนาะนะครับ ช่วงเพิ่นเป็นคนนะครับเพิ่นพันได้เสียชีวิตนะครับคุณแตงโมนิดาดาราสาวนะครับนักร้องและนักแสดงนะครับละครหลายๆช่องนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมทางทีวีอุยอุดรพาเพลินก็ขอภาวนานะครับ ให้ดวงวิญญาณของเพิ่นนะครับ ไปสู่สุคติ ในภูมิที่ดีๆนะครับ ขออวยพรให้เพิ่นนะครับ ดวงวิญญาณเพิ่นนะครับ ขึ้นไปนะครับ ให้เป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับสู่อ้อมกอดของพระเจ้า ต่อๆไปหรือตลอดไปก็แล้วกันนะครับตราบนานเท่านานกันแล้วสำหรับ ดวงวิญญาณคุณแตงโมนิดา ดาราซูเปอร์สตาร์นะครับหลายๆช่องที่พี่น้องได้เขารับชมทางทีวีโทรทัศน์นะครับเนาะ ถึงนะครับ เพิ่นเป็นนักร้องพร้อมนะครับเนาะแสดงตลกนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับ รับฟังนะครับทางทีวีหลายๆช่องนะครับที่พี่น้องได้ชมกันนะครับเนาะนะครับ อุ้ยอุดรพาเพลินก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับเนาะ กับครอบครัวของคุณแตงโมนิดานะครับดารานะครับ ที่เราได้รับชมนะครับ ช่องเจ็ดช่องแปดช่องวันนะครับเนาะนะครับ หลายๆช่องนะครับ หรือจะเป็นนะครับทางช่องสามนะครับ ก็เพิ่นได้แสดงละครมากก็บ่แม่นหลายเรื่องนะครับเนาะนะครับ ที่ได้ฟังเมืองทาง TikTok นะครับเนาะก็ประมาณนะครับยี่สิบกว่าเรื่องนะครับเนาะอุ้ยก็ ขอพระนะ ขอนะครับ ภาวนาให้เพิ่นนะครับเนาะนะครับ ดวงวิญญาณของเพิ่นนี่นะครับ สู่สวรรค์ชั้นฟ้า ขอให้เพิ่นเป็นนะครับ นางฟ้านะครับบนสวรรค์สู่อ้อมกอดของพระเจ้าก็แล้วกันนะครับอาเมน ครับคำว่าอาเมนนี่คือนะครับ ศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาของพระเจ้าพระเจ้านี่คือพระเยซูนะครับเนาะนะครับ กะเพิ่นกะยังมีชีวิตอยู่เพิ่นกะส่ำนางฟ้าผู้หนึ่งของประชาชนนะครับเนาะนะครับ ก็ คิดว่าอาลัยยิ่งนะครับเนาะที่ได้อธิษฐานนะครับให้เพิ่นนะครับ ดวงวิญญาณของเพิ่นนะครับ ได้ขึ้นไปนะครับเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับเนาะสู่อ้อมกอดของพระเจ้าก็แล้วสำหรับคุณแตงโมนิดานะครับดาราสาวซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ หรือนักร้องนะครับนักแสดง ละครต่างๆนะครับ ที่เป็นฉากบูเนี่ยนะครับเนาะนะครับที่ผ่านมาที่เราได้รับชมนะครับทางทีวีโทรทัศน์เฮานะครับ ฉากบูเนี่ยเป็นนางเอกเนี่ยตรงโกกแน่เนาะนะครับเป็นตลกแน่นะครับ ก็แล้วกันนะครับให้พี่น้องได้รับทราบก็แล้วกันนะครับ กะบ่แม่นว่าแต่ดารานะครับคนเฮาคือกันนะครับเนาะนะครับ คนเฮาคือกันนะครับเนาะ สิเป็นนะครับเสียพระเสียเจ้านะครับ เสียพ่อจอกพระเจ้านะครับ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตคือกันนะครับเนาะนะครับ รวมไปถึง ประชาชนนะครับชาวไทยเฮานะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกอำเภอนะครับ ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าอำเภอนะครับทั่วประเทศไทยเฮานะครับเนาะนะครับ ทั่วโลกนะครับเนาะ โอเออุดรพาเพลินกะ ขอแสดงความเสียใจและอาลัยทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วโลก รวมไปถึง พี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านที่ผ่านมากันแล้วครับ ก็แล้วกันนะครับช่วงกลางแน่นะครับรวมไปถึง ปัจจุบันนี้นะครับเนาะนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณนะครับพี่น้องนะครับผู้ลมหายใจจากไปนะครับเนาะ <coughs> ให้ไปสู่นะครับสวงสวรรค์นะครับเกิดมาขอให้เกิดน้ำลูกน้ำหลานนะครับ เกิดมาชาตินี้นะครับ ก็ได้ร่วมคนซ้ำนี้เกิดชาติหน้าอาจจะได้ร่วมคนอีก มากมายนะครับเนาะนะครับ ผู้เฮ็ดดีนะครับ อาจจะได้เป็นนางฟ้าเนาะนะครับคือนะครับคุณแตงโมนิดานะครับดาราสาวซูเปอร์สตาร์นะครับที่อุยได้ รับชมและติดตามเพิ่นมานะครับเนาะทางช่องทาง YouTube เนี่ย TikTok Facebook เนี่ยนะครับเนาะนะครับ ทาง ไลน์ เนี่ยนะครับ รับชมทางทีวีพร้อมเพิ่นแสดงละครดีนะครับเนาะนะครับ หรือตัวจริงของเพิ่นบ่ได้แสดงละครก็เป็นนางฟ้านะครับของประชาชนนะครับเนาะนะครับเพิ่นก็ได้ นะครับ สาธุเด้อนะครับกับเพิ่นก็ได้มาซอยนะครับ ศูนย์คนพิการนะครับทางจังหวัดอุดรธานีเฮานะครับเนาะนะครับ คนหูหนวกตาบอดนะครับเนาะนะครับ ได้นะครับ เข้มแข็งนะครับได้ยืนสู้นะครับจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับเนาะก็เป็น คุยกับปลาปลื้มนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเสียชีวิตอุยกะอุดรพาเพลินก็ รู้สึกว่าเสียใจนะครับอย่างมากนะครับเนาะนะครับ การเจ็บนะครับการเป็นการตายนะครับมันมีทุกคนนะครับเนาะนะครับความจริงนะครับเป็นสิ่งที่บ่ตายบ่มีผู้ใดย้านความจริงเป็นสิ่งที่ตายนะครับเนาะ เฮาได้ฮู้นะครับเฮาได้เห็นมานะครับเฮาก็เว้าความจริงนะครับ อันนี้คืออุยอุดรพาเพลินได้เว้าความจริงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในคลิปนี้หลังจากที่บ่ได้เห็นหน้าเห็นตา ให้หน้าเห็นตาพี่น้องไปเกือบอาทิตย์เนาะนะครับที่ให้มาบอกพี่น้องได้ รับทราบและเข้าใจนะครับที่เว้าบ่วนหน้านะครับบ่วนหลังบ่แม่นอีหยังนะครับเนาะย่านพี่น้องนะครับผู้เขารับชมรับฟังบ่เข้าใจนะครับเนาะ คือว่าเว้าย้ำๆนี่คือว่าให้พี่น้องได้เข้าใจและรับทราบที่อุยอุดรพาเพลินเว้าไปนะครับ มันก็หลายเรื่องหลายราวนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าแต่พระแต่เจ้าเสียพระเสียเจ้าเสียพระจอกพระเจ้านะครับหรือประชาชนธรรมดานะครับคือจังพี่น้องคือจังอุยนะครับเนาะหรือจะเป็นดาดอกดารานะครับ ก็เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับคนนะครับ เฮ็ดบุญตศาสตร์ก่อนมาได้ซ้ำใดนะครับศาสตร์นี้นะครับ ก็ สิได้นะครับ อยู่ในโลกเฮานะครับ คือวันสิ้นสุดคือวันสิ้นโลกก็คือนะครับวันลงมาแต่จากญาติพี่น้องไป กับคนที่เรารักไปนะครับเนาะนะครับ แสดงความอาลัยแสดงความเสียใจนะครับสำหรับ ผู้ที่ล้มหายตายจากทุกทุกทุกท่านที่ผ่านมาเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกท่านทั่วโลกกันเลยนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าอำเภอนะครับเนาะนะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ทุกอำเภออะไรนะครับในเมืองไทยเราเนาะนะครับ รวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับเนาะนะครับ ขอพี่น้องไปสู่ภูมิที่ดีนะครับเนาะ สู่สวงสวรรค์เกิดมาก็ขอให้เกิดลำลูกลำล้านคือเก่านะครับ เกิดมาก็ขอให้คนหาคนแพงเนาะผู้ใดอยาก ความหมายนี่คือมาบอกอยู่นี่การเจ็บวันตายนะครับเนาะนะครับ โอ้ยผู้ใดอยากตายพี่น้องนะครับ ก็อยากอยู่ด่วนๆเนาะนะครับ สำหรับในคลิปนี้อุยอุดรพาเพลินก็สิบ่หลายเนาะครับเนาะบ่หลายใหญ่ห้างก็เว้าเรื่องการเป็นอยู่นะครับช่วงช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับเนาะ การเป็นอยู่นะครับ ช่วงโควิดก็ขอให้พี่น้อง safety นะครับเนาะนะครับออกจากบ้านเฮียนอย่าลืมปิดแมสปิดปิดจมูกนะครับจับใบยังอย่าลืมล้างนะครับ ล้างไม้ล้างมือด้วยเจลนะครับเนาะเจลล้างมือนะครับป้องกันโควิดเกี่ยวเสียนะครับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเนาะที่ยังระบาดอยู่ในขณะนี้ในเมืองไทยเรานะครับเนาะนะครับ สำหรับ ช่วงสุดท้ายสุดนี้นะครับเนาะนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับก็สิขอยุตินะครับคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้ก็แล้วโอกาสหน้านะครับ พอกันไหมนะครับเนาะนะครับกับการลงคลิปมาพูดคุยพบปะกับพี่น้องนะครับ ทางหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับสุขพอเบื้องนะครับ สุขพอเพียงนะครับก็มีอีกหลายเรื่องหลายเล่านะครับที่บ่ได้พูดได้คุยกับพี่น้องนะครับ ในมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับ ก็สิขอยุติคลิปนี้ไม่เพียงซ้ำนี้ขอให้พี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านทั่วโลก นอนหลับเงินเงินนอนตื่นเงินแสนผู้ใดขอรับชมรับฟังก็ขอให้นะครับถึกหวยและเบอร์ทุกๆท่าน ทุกๆงวด ในงวดวันที่สิบหกหรือวันที่หนึ่งนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในปีเสียเฮานี่ก็แล้วกันนะครับ อุยอุดรพาเพลินคนนี้นะครับ ก่อนที่จบคลิปนี้เนาะยี่สิบนาทีกว่าๆนะครับพี่น้องนะครับ ว่ายี่สิบกว่ามันก็บ่แม่นนะครับบ่ไปเพื่อนไปพี่น้องนะครับ อุยอุดรพาเพลินนะครับ ขอกล่าวคำว่านะครับ กราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพอคลิปใหม่ไปเรื่อยทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันนะครับโอเคครับ ครับผม